สวัสดีครับพี่น้อง ตามตัวกินน้ำมาครับ ยังไม่เห็นรังเลยครับ กินน้ำตั้งแต่เช้าเลยครับ บินไปสามทางเลยครับ โพงอะไร มีน้ำถูกรังครับ วันนี้มาเข้าโคก ขึ้นโคกเข้าป่าครับ ต้นไม้หนาครับนี่ครับ ต้นไหนก็สามารถอยู่ได้ครับ หารังยากครับ ขนาดบินไปสามทางครับยังไม่เห็นสักรังเลย แต่ว่าถ้าไม่เห็นก็จะไปปาดรอบสองครับ ปาดรอบสองที่ปาดทิ้งไว้ก็มีอยู่บ้างไม่อยู่บ้างครับ แต่ง ถ้าแต่งรังอาจจะสร้างหัวน้ำเพิ่มสร้างรังเพิ่มครับ ถ้าไม่แต่งรังเอารังไปหมดก็ผึ้งจะหยอด หัวน้ำหยอดรังครับ ไม่สวย เดี๋ยวจะไปดูกันครับ ไม่รู้รังที่กินน้ำนี่จะเห็นรังหรือเปล่าครับ ต้นไม้มันหนา ผึ้งน่ะมีรังครับ แต่ไม่รู้ที่เราจะเห็นรังหรือเปล่า ไปครับ รอลุ้นครับ จะเห็นรังไหม โอ้โหน่าอยู่จังเลย เบรกพังครับ เบรกหักเลย ทั้งขับรถ ทั้งเดิน รังนี่ข้างทางครับ ผึ้งเชิงกระดาษ ขอน้ำครับ รู้อยู่ครับว่าผึ้งเชิงกระดาษ แต่ขอน้ำ ลุ้นน้ำด้านบนครับ อีกสักครู่ โอเค ด้านบนกันเลย เชิงกระดาษครับ ตามคาด โดนควันแล้ว อยู่ใต้รังครับ ก็จำเป็น มันจะเครือ สะออน สะออนเครือ ลุ้นน้ำกันเลย รังใกล้ทางครับ รังอยู่ใกล้ทาง รังใหญ่อยู่ครับ โอเค ฮะ ลุย ทุบหน่อย ลุยเลย เป็นกระดาษจริงๆ หัวน้ำ โอ้หัวน้ำยังใหญ่ เห็นหัวน้ำแล้ว สมราคาอยู่ หาที่เกาะคุบก่อนไม่งั้นจะร่วง ยุงเลย ขึ้นไปด้านบนครับพี่น้องหัวน้ำใหญ่ๆเลยข้างบน อีกสักครู่ โอเคครับมีแต่เครือ โอ้หัวน้ำครับโอ้โห สวยเลยเพิ่งเชิญกระดาษ ตามคาด หัวน้ำ โอ้ อย่างใหญ่ครับ อีกด้านหนึ่งโอ้ไปไม่ได้ ไปไม่ได้ครับ อ่ะตั้งกล้องเลยครับ อีกสักครู่ โอเคนี่เลย อ๋อ คอนตั้งๆ เกือบตั้ง ไหนล่ะ มองไม่เห็นมีดซะแล้ว เห็นแล้ว จึ๊ก โอ้ถุงเอาไม่ได้ เลย ลาเลย ร้อน ทุ่งไม้ครับพี่น้องมือทุ่งไม้ เกสร กับ มะน้ำ สองถุง มองไม่เห็นโอ้ยเหงื่อ โอเคร้อนหน่อย เกสรต้องตัดครึ่งครับยาวเกิน เกสรครับ โชว์เขาให้ ดอกประดู โชว์เขาให้ อ๋อ จึ๊ก ไม่ถนัด ไม่ถนัดเลย ตรงนี้ก่อน หัวน้ำ โอ้โหหัวน้ำ อย่างยาว ทำไงดีล่ะ ติดเครือ รู้สึกว่าจะมีเกสรดานนะ มองเห็นอยู่ โอเคละ อ่ะ มาสองที่ ยาวสุดถุงเลย ศอกเลย โอเค โอ้ไปไปเลย เดี๋ยวค่อยแยกตัวเด้อ มองไม่เห็น ด้านนู้น อ่ะ อึ๊บ เห็นละ จึ๊ก โอ้โห โอ้ยังใหญ่ครับ ไปครับลงครับ มันจะเครือ รังไม่ได้ครับพี่น้องรังเชิงกระดาษ น้ำยังใหญ่ ยังยาว โอเคครับพี่น้อง ได้รังเดียว ไม่ได้รัง ได้แต่น้ำครับ โอ้ มดขึ้นเต็มเลย มาจากไหนล่ะ ได้รังเดียว 2 ขวดกว่าครับ 3 ขวดเกือบได้ครับ ข้างทางครับ ผึ้งไม้ แต่ก็ต้องรีบตี เดี๋ยวหาย เอาไว้ยังไงล่ะ ไว้ก่อนสักครู่ ถุงรั่วครับ ต้องซ่อนถุง ตามตัวโด ตามตัว ตัวกินน้ำครับ บินไปสองทางครับ ขับรถจนรถพังแล้วครับ เบรกหัก ครับ ขับรถหาไม่ได้อีก เดี๋ยวรถจะพังครับ เดี๋ยวจะกลับบ้านไม่ได้ พอครับพี่น้อง รังเดียวข้างทาง 2 ขวดก็กว่าได้อยู่ กลับบ้านครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ ครับ สวัสดีครับ